ขอบคุณมากๆ ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอนั่งอยู่ตรงไหนในห้อง แต่ว่า การยืนตรงนี้มันก็มีทั้งแบบไม่ดีใช่ไหม แล้วก็มีทั้งดี มีทั้งวันที่เราเหนื่อยอะไรเงี้ย แต่ว่า อิงรู้สึกว่าอิงเติบโตมา แล้วก็มีเขาแบบคอยให้กำลังใจจริงๆนะคะ อิงอาจจะไม่เคยพูดถึง เลย แต่ว่าวันนี้อิงขอ ขอบคุณมากๆที่ เป็นกำลังใจที่ดีให้เสมอนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่บุ๊ค ค่ะ ว่าโอมีจับหน้ามาก แต่ว่า <laughs> ไม่ต้องก็ได้นะ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณนะเธอ ขอบคุณนะ โอเค ต่อไปนะคะ ขอบคุณ แฟนคลับของอิงทุก